สวนดอกไม้น้อยๆเด้อค่ะของยายอ้วน เก็บ ให้ลูกค้าเนาะเก็บดอกใหญ่ๆก่อนเนาะเบิ่งเบิ่ง เบิ่งดอกเพิ่นเด้อ
ยายอ้วนก็เห็นแต่ดอกใหญ่ๆยายอ้วนไม่เห็นดอกน้อยพอดี
เบิ่ง ปาด
โอ้ยยายอ้วนเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน
10กล่องแต่ยายอ้วนนี่สิปลูกเป็นหย่อมๆหม่องละ10กล่องแม่นบ่
แมน10กล่องโซนผุ่น20โซนผุ่น20เป็น50
โอ้ยสีเหลืองงามแห้งแหม่
อุ๊ยอุ๊ยน้ำหมด
ฮะ
น้ำฉันหมดค่ะ
พอดีตัดดอกมันแล้วก็ค่อยมาเติมน้ำเนาะเติมน้ำเติมปุ๋ยเนาะนี่
แมนเกลี้ยงเลย
การดูแลของยายอ้วนเป็นจังไดก่อ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยปล่อยทิ้งไว้
ต้นนี้ก็สิได้เดือนจากเดือนละนะ
51วัน
ก็เดือนกว่านั่นล่ะเนาะยายอ้วนเนาะเฮาก็ได้มาเก็บเพราะว่าเพิ่นเริ่มมีดอกตั้งแต่อายุ23
แม่น
24มื้อเด้อค่ะเพิ่นเริ่มมีดอกขึ้นมาดอกตุ้มๆดอกน้อยๆนะคะเนาะตัวนี้ก็คือเฮาปล่อยเลย ปล่อยให้มันออกดอกหลายๆเฮาจังตัดมันเนาะยายอ้วน
แม่น
ตอนแรกก็คิดว่าสิปลูกประดับเนาะแต่พอดีมีคนมาขอซื้อว่าซั่น
แม่น
เฮาก็เลยตัดออกเนาะเพื่อที่สิบ่ให้ต้นเพิ่นโทรมเนาะยายอ้วนเนาะ
แม่น
ถ้าแม่นเฮาบ่ตัดมันต้นเพิ่นมันก็สิโทรมเร็วไงอันนี้ยายอ้วนฮู้สายพันธุ์มันบ่
โอ้พันแสงทอง
อ๋อพันธุ์แสงทองเหมือนกันเนาะสีเหลืองกับสีส้มเนาะ
แม่นถูกต้อง พันธุ์เดียวกัน
ตะกี้รอบนั้นที่เฮาปลูกรอบแรกเนาะต้นนั้นอีกพันหนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าต้นใหญ่แห้ง ต้นก็ใหญ่ดอกก็ใหญ่ แต่ว่าต้นนั้นคือเอาไม้พยุงแล้วก็คือ บ่อยู่เนาะยายอ้วน
บ่อยู่มันหนักแห้ง
มันใหญ่แห้งโพดแต่ว่าต้นนี้ก็พอปลูกประดับได้เนาะยายอ้วนเนาะ
แม่น
แบบว่าปลูกข้างๆบ้านหน้าบ้านจังซี่เนาะ
ดอกเขาก็ใหญ่คือกัน ต้นน้อยดอกใหญ่ดอกหลายพร้อม
แม่น ดอกหลายพร้อมเบิ่งที่ละแต่ละต้นเพิ่นบ่แม่น50ดอกพุ่นบ่ตัวนี้เนาะ เพิ่นมีดอกตุ้มๆอีกใด
แม่น
แต่ว่ามันก็เหมาะที่สิเฮาสิไปปลูกข้างบ้านเนาะ เดี๋ยวสิพาไปส้มอีกหม่องนึงเนาะยายอ้วนเนาะ
แม่นปลูกไว้ไปประดับอยู่หน้าบ้านก็ได้งามๆอีกสวนหนึ่งเนี่ยสวนของยายอ้วนค่ะ20กล่อง งามบ่พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ดอกเพื่อนเบิ่งติล่ะเต็มมือยายอ้วน นี่วิธีตัดยายอ้วนก็สิตัดยาวๆแบบนี้เนาะเพื่อเพื่อนเอาไปเฮ็ดไอ้หยังก็
เป็นช่อเนาะ
เป็นช่อไปไหว้พระเนาะ
แม่น
นี่ปาดเบิ่งดอกเพื่อน
อุ้ย
สองดอกซ้ำหนาเลยนะคะ
อันนี้สิยายอ้วนก็สิบ่อยากตัดแน่มันบ่มันงามเนาะ
แมน แมน
เฮาก็สิตัดเลือกเอาอันใหญ่สุด
แมนถูกต้อง
นี่เด้อค่ะแต่ละต้นแต่ละต้นเพิ่นเห็นบ่
มันก็มีแต่ใหญ่ๆแหละนี่เนาะเบิ่งติล่ะแต่ว่าเดี๋ยว
นั่นล่ะเฮาสิได้ราคาดียายอ้วน ดอกละบาทไปเลย
นี่มื้อนั้น
นี่
พอค้า โรงเหล็กก็มาถามเด้โอ้ยเพิ่นเอาเหล็กมาส่งเนาะ เพิ่นถามว่าดอกละจักบาทเนาะดอกใหญ่แห้งว่าซั่น
ยายอ้วนนี่ ปลูกง่ายเนาะแบบว่าบ่ได้รดน้ำมันเลยเด้นี่เนาะสบายแฮง
บ่ได้มาเบิ่งเลยเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ฮู้ว่าน้ำบกหรือบ่บก มาเบิ่งนำกัน ดอกหลายปานนี้น้ำสิบกส่ำใดโอ้ยเครื่องกล่อง
เออยังบ่ทันบอกดี
แม่น
เพราะว่าต้นนี้บ่ทันได้เดือนหนึ่ง
อันนี้ได้เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งไอ้น้ำเพิ่นก็สิอยู่ประมาณครึ่งกล่องนี่เนาะ
ถ้าแม่น2 เดือนพุ่นแหละ
2 เดือนก็สิพูดแล้วลงเลย
อันนี้ยายอ้วนปลูกกับกองหยังก็
กล่อง25 กิโลกล่องใหญ่เลยเพราะว่าขี้ขานมาเติมน้ำดูเนาะตั้งแต่มือพุ่นฮอดมือพี่บ่ทันได้มาเติมน้ำเพราะเถื่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแนมเงาะจักเถื่อ
มาเห็นแต่ต้นที่ว่ามันเป็นดอกนี่แหละว่าติ
แม่นเพราะแนมมาใกล้ๆเห็นดอกสีเหลืองสีส้มกับมาเลย นี่ล่ะแค่นี้ล่ะพี่น้องวิธีดูแลของยายอ้วน เดินสวยๆกินกาแฟเบิ่งคะแนนจบ
ยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้า
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งของยายอ้วนอีกเนาะ ดอกดาวเรืองคือกัน ปลูกอยู่3สวนอยากโซ่
โซ่อีกว่ะ ไป นี่ค่ะอีกจุดหนึ่งสวนของยายอ้วนนะ10 กล่องนี่เลยดอกสีใหญ่แห้งอันนี้ลง ต่อจากสวนนั่นเนาะ ได้2 เดือน
พร้อมกันกับตัวแรกกันวะ
พร้อมกันกับตัวแรกเบิ่งน้ำเพิ่นลดลงเลยครึ่งคือกันแบบนี้นะน้ำมดนะคะ
น้ำหมด แต่ก่อนสิใส่เสือกพยุงมันบ่เอาบ่อยู่
แมนเอาบ่อยู่เลยต้องหาใหม่
ตัวนี้ ต้องเอาไม้
เบิ่งที่พี่น้องดอกเพิ่นหนักแห้งจนว่ากิ่งเพิ่นหักลงแบบนี้หนักดอกหนักกิ่งเลยหักเลย เบิ่งติดอกน้อยๆโอ้ต้นน้อยๆแต่ดอกใหญ่ๆ
นี่ สีเหลืองอุ้ยดอกใหญ่มากเพิ่นไปเฮ็ดไอ้ที่เขาไหว้พระนะ
เสียสวย เนี่ยค่ะ อ๋ออู้ดอกใหญ่แฮง
ไปเฮ็ดหยังก็พวงมาลัย
เออ
เพิ่นเป็นคุณครูใดแต่ว่าเพิ่นมี แบบว่าหารายได้เจ้าของนะช่วงแต่เฉพาะวันพระ
หาได้เสริม เออ
วันพระก่อนวันพระเพิ่นสิมาสั่งตลอด
นี่ค่ะ
นะคะนี่
อู้ยดอกใหญ่ค่ะ
อุ้ยใหญ่แฮง
นี่ พันธุ์เฮาก็มีเด้อ เฮามีต้นพันธุ์เนาะค่ะเฮาก็มีชุดปลูกดาวเรืองนะคะในกล่องนั้นมีอุปกรณ์พร้อมปลูกทุกอย่างนะคะ
จ้ะ
บ่ต้องไปหาหม่องอื่นเลยเนาะ
จ้ะแต่ว่ามันบ่แม่นกล่องนี่ไดมันเป็นกล่องทรงสูงนะคะ
ใช่มันเป็นกล่องสูงเนาะ
จ้ะถ้าพี่น้องสนใจก็
เดี๋ยว พิมพ์สนใจได้เลยจ้า